โอเคครับพบกับผมอีกแล้วใน Minecraft หนึ่งจุดแปดจุดเก้า นะ วันนี้ผมก็จะมาสร้างนี่ครับ เครื่อง เอ่อ ฟาร์ม ฟาร์มอะไรนะเขาเรียกฟาร์มผลไม้อัตโนมัติครับผม ก็ เอ่อ นี่ก็ไก่ก็ได้เยอะแล้วครับ เออ มีเขาออกไข่ด้วย โอเค ก็ที่เห็นว่า เอ้ยทำไมมันสร้างไปแล้วนิดนึง อ๋อ เหตุผลคือ เอ่อ เหตุผลใหญ่ๆคือมัน คือผมสร้างไปแล้ว ผมถ่ายเสร็จแล้วครับ แล้วมัน เสียงมันไม่เข้าเอาง่ายๆเนี่ย แล้วเนี่ยผมก็สร้างนี้ไปด้วยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวให้แงะลงวงจรให้ดู คือผมก็ทำไปแล้วแบบเยอะแล้วอะคือ แล้วผมก็มาดูเพิ่งคลิปมันไม่มีเสียงเนี่ย นี่ก็เหยียบ เหยียบแล้วก็จะมีของพ่นออกมาแป๊บ แป๊บ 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 แค่เนี้ย เนี่ย ฟึบ เนี่ย เหยียบออกมา มีของออกมาเงี้ย เออ เนี่ย ผมทำไปเยอะแล้วอะ แล้วถ่ายแล้วมันก็ นั่นอะ ผมเลยต้องมาถ่ายใหม่ ก็ อืม เศร้า นั่นแหละ โอเค แล้วเอางี้เดี๋ยวผมจะได้สอนวิธีทำแล้วเดี๋ยวค่อยไปแงะวงจรอธิบายอะไรต่างๆมากมาย ก็ ก็ตอนนี้ผมก็หาเพชรได้เยอะใช้ไปขุดนู่นขุดนี่ขุดเล่นแล้วส่วนใหญ่ โอเค ช่างมันเถอะอย่าอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน โอเค เราต้องการอันนี้ อันนี้ เอ่อ ชึบ โอเค ขอขอเพิ่มก่อน ชึบ โอเค ออกมา ออกมาเร็วๆ เอ่อ เราก็เดี๋ยวเราจะไปสอนวิธีทำกันครับ ก็ตอนนี้เห็นไหมครับโล่งขึ้นเยอะครับ ผมก็รื้อไป แล้วผมก็ไป อ่า ไปหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แล้วก็เจอ แล้วก็ทำกั้นกำแพงรอบไปแล้วก็ทำประตู Nether ไปแล้วด้วย โอเค ก็ ก็คือง่ายๆผมถ่ายไปเยอะแล้วแล้วมันนั่นอ่ะ เดี๋ยวขอเบาเสียงก่อน เอ่อ ขอเบาเสียงก่อน โอเค ก็เราก็จะไปทำกันต่อ อ๋อ แตงโมตรงนี้ก็มี โอเค ก็เดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีทำกันเลย ก็อันนี้ดินครบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเค ชึบชึบ ประธานทำไม โอเค เราต้องใช้พิสตันนะครับ โอเค ฟึบ มา เอาไปเท่านี้ โอเค แล้วอะไรอีกหรือ แค่นี้แหละ ง่ายๆครับ ทำง่าย จัดว่าง่าย อันนี้คือ ผมไปดูคนอื่นเขามา แล้วก็เอามาแกะๆ แล้วก็ทำ ก็อันนี้ผมทำแค่เนี้ย ทำสั้นๆ ไม่เยอะมาก โอเค ผมก็ เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ย พอเวลาเที่ยงใช่ไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ย ให้ดู ฟึบ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นตัวจับแสง พอเวลาเที่ยงนะไฟมันส่งปื๊ด ไอตัวนี่ นั่นก็จะดัน เนี่ย สมมุติมีอย่างนั้นใช่ไหม มันก็จะดันปุ๊บ มันก็จะไหลตามน้ำปุ๊บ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  ไปลงรวมกันที่ hopper นั่นแหละ เดี๋ยวไปให้ให้ดูว่า hopper ก็จะไปตรงยิงตรงนั้น โอเค ก็อันนี้ก็ตึบตึบตึบอะไรก็ว่าไปเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะสร้างกันต่ออีกหนึ่งชั้นเพื่อการเป็นการสอนเนาะ ซึ่งผมลืมแก้วน้ำ เดี๋ยวผมไปเอาน้ำก่อน โอเค ก็จากที่ไม่ได้เจอกันมาหนึ่งอาทิตย์ ผมก็ไปทำอะไรมาเยอะแยะเนาะ ดู มีแต่อะไรเพิ่มขึ้น ผมไปทำมาว่าง ว่างก็เลยทำ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะ อ่า เมาน้ำก่อน โอเค น้ำ แก้ว โอเค อ่ะ แล้วหยิบรถไฟมาทำไม ก็ผมก็ไปบุกถ้ำมาก็ได้ของมาเยอะแยะเนี่ย นี่ดู มันคือหิน หินสามกล่อง ดินสามกล่อง อันนี้มาเพิ่มอีก โอ้โห จากการรื้อตรงนี้แล้วก็จากการที่เราไป ลงถ้ำมาได้ก็ได้ของมาเยอะแยะครับ ที่จริงเจอเพชรเยอะมากนะ แต่พอดีตอนนั้นไปแล้วมันตกลาวาได้เพชรมาสองชุดอะ แล้วมันตกลาวามันหายไปในพริบตา น้ำตาจะน้ำนานี่จะไหล โอ้โห อุตส่าห์นั่นได้มาหายไปในพริบตา โอ้โห เศร้าเศร้าเศร้า โอเค ก็เดี๋ยวผมจะวางเป็นดินก่อนเนาะ อย่างนี้ มันก็คือต้องทำเป็นชั้นนั่นแหละ โอเค ขึ้นไปเดี๋ยว โอเค ก็เนี่ยเราก็วางดินกันอย่างนี้นะครับ ฟุบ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  ฟุบ ชุบ โอเค ชุบชุบชุบ อย่างเงี้ยครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะวางตรงกลางเป็นน้ำถูกไหม เดี๋ยวเราขอทำนี่ก่อน ฟุบ อ๋อ ชุบ นี่ครับ ตรงนี้ฟุบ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  ขอพักกินก่อน ฟุบ โอเค เอ่อ สักครู่นะ ขอเวลาแป๊บนึงขอกินก่อน ตรงนี้มันขึ้นไม่ได้ ชึบ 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 โอเค แล้วก็วางดินอย่างเงี้ยครับ ตรงกลางที่วางน้ำก็ลงไปอันหนึ่ง โอเค อย่างนี้ เออ สักครู่นะ ขอเวลาวางดินแป๊บหนึ่ง ก็เนี่ยครับ ตอนแรกทำชั้นแรกก็ มันก็ต้องวางใหม่ อุ๊ย โอ้โห เกือบ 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 โอเค เอ่อ ดินเพิ่ม ชึบ ดินจะพอไหมเนี่ย ก็ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเสียงไก่มันน่ารำคาญมากครับ ก็คือผมไม่ได้ออกแบบมาให้มัน ชึบ ชึบ เก็บ เออ ถ้ามันลงไปใน hopper มันก็จะส่งไปต่อ ชึบ ชึบ โอเค ก็ผมรู้สึกรำคาญเสียงไก่มากครับ เพราะมันร้องทั้งวันทั้งคืนเลย ผมบอกอ่ะ มันร้องแบบ อื้อหือ น่ารำคาญมาก ก็ผมว่าอาจจะต้องย้ายไปไกลๆนิดนึง แต่ก็อาจจะไม่ อะไรก็ว่าไป โอเค อันนี้ครับก็เราก็จะได้มาเป็นแบบนี้ ฟึบ ถูกไหม โอเค แป๊บหนึ่งนะ ผมขอลองไปดูชั้นล่างก่อน ดูว่าถูกต้องไหม เนี่ย ฟึบ มันก็จะเป็นแบบนี้ โอเค โอเคครับ ถูกแล้ว ถูกแล้ว โอเค เดี๋ยวเราก็จะเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็ชุบวางดินตรงนี้ ถูกไหม ตรงน้ำเนี่ย โอเค ถูกไหม ผมทำถูกไหม โอเค เดี๋ยว อ๋อ เดี๋ยว ผมทำผิดไป เอ้ย ขนาดตัวเองทำเองนะเนี่ย ก็คือผมวางไว้งี้ก่อน ทำเป็นชั้นไว้ก่อนเลย นึกออกไหม เออ ใช่ ผมทำเป็นชั้นไว้ก่อนเลย อ๋อ ผมลืมครับ ก็มันทำไปซะเยอะ โอเค ก็เรากลับไปเอาดินก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมากลับไปเอาดินแป๊บ ชิบ เอ่อ กลับไปเอาดินที่บ้านแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ดินเยอะ โอ้ เสียงร้อนอีกแล้ว โอเค ตอนนี้ดินที่บ้านก็เยอะ หินที่บ้านก็เยอะ เราก็อาจจะเอาดินกับหินพวกนี้เอาไปทำอะไรสักอย่าง โอเค หยิบมาซะเยอะเชียว เดี๋ยวผมจะไปแงะวงจรให้ดูนะว่าอะไรนะ มีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะมาสอนวิธีทำฟาร์มผลไม้อัตโนมัติ ก็อันนี้ผมทำไปแล้วมันถ่ายแล้วมันนั่นอ่ะ เออ ต้องเข้าใจ ต้องเข้าใจ ถ่ายไปเสร็จแล้ว แล้วมันเป็นอย่างเงี้ย มันต้องเข้าใจครับ ชึบ ชึบ อย่างนี้เหรอ ยังไงเนี่ยฮะ ชึบ ผมไม่รู้ว่าเขาทำไง ลืม อ๋อ อย่างนี้ เดี๋ยว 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 ชึบ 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 ถูกเลนไหม ฟืบ อู้ ไหลไปแล้ว ช่างมันเถอะ ชึบ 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 แล้วก็อย่างนี้ครับ เนี่ย ลากน้ำมา ฟืบ โอเค ก็อันนี้ไหลได้แปดบล็อกถูกไหม น้ำไหลได้แปด โอเค อย่างนี้ ชึบ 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 แล้วก็จะไปไหลรวมกันอยู่ตรงนี้ ก็ปล่อยให้มันลงไปครับ ชึบ ไปแล้ว หล่นลงไปแล้ว โอเค มันก็จะเข้าสู่วงจรเรา เดี๋ยวเราก็ต้องไปเอาของออก โอเคครับ อ่า ผิดพลาดประการใดหรือ ชึบ อ้อ ชึบ ชึบ โอเค ก็มันก็ผิดพลาดกันได้เนาะ โอเค เราก็วางครับ แล้วให้น้ำมันไหลเนี่ยไปแปดบล็อก แล้วก็ไหลลงไปอีก ที่จริงผมจะทำยาวกว่านี้ก็ได้นะ แต่ขี้เกียจ ง่ายไหม เออ ตอบง่ายๆ โอเค ไหลก็จะไหลมาสุดตรงนี้ปุ๊บ ของก็จะหล่นอะไรก็ว่าไป โอเค ตรงนี้เราก็จะปุ๊บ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  โอเค ถูกไหม ชึบชึบชึบ ก็อาจจะต้องทำอย่างอื่นด้วยเนาะ โอเค อย่างนี้ฟึบ ชึบ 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 ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูวงจรข้างล่างนะ มันนรกมาก บอกเลย มันนรกสุดๆอ่ะ มันคือ ผมไม่รู้จะทำยังไงดีอ่ะ ผมก็เลยลองทำอย่างนี้ไปก่อน ไอตอนนั้นเราก็พูดไปโอ้โหแล้วยาว แล้วก็เสียงมันอัดไปก็น้ำตานี่จะไหล โอเค ชึบ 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 ถูกไหม ไม่ใช่ สองข้างนี้ฟึบ โอเค ชึบ ชึบ อย่างนี้นะ วางงี้ ชึบ เดี๋ยว ถูกไหม ผิด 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 จ้ะ อย่างนี้ครับ ถึงจะถูก ฟึบ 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 ชึบ ชึบ ถูกไหม เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยว ผมมึนแล้ว มึน มึน เดี๋ยว เดี๋ยว อย่างเงี้ย โอเค ถูกแล้ว ก็ ผมก็ไปหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เนาะ ก็ได้เพชรมาสองก้อน เจอ โอเค ช่างมันเถอะ ก็ไม่รู้จะพูดทำไม ก็ผมก็ทำประตูไปเนเธอร์ใช่ไหม ไป ไปตรงหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เราจะได้ไปกันสะดวกครับ โอเค แล้วก็ได้แล้ว ต่อไปก็ ผมลืมที่นั่น เดี๋ยว ขอกลับไปเอาก่อน เขาเรียกพั่ว พั่ว ที่ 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 ที่ทำข้าว เออ นั่นแหละ ไม่รู้อธิบายยังไงดี อ่า ตอนนี้เราก็หิวครับ ก็ผมรู้สึกว่าแตงโมเนี่ยมันกินช้ามาก โอเค ชึบ ขอเอาเนื้อไก่มาก่อน เนี่ย ดูดิ มันเป็นอย่างเงี้ย ของมันเยอะแยะไปหมด ชึบ เนี่ยไก่ก็ตายปุ๊บ เราก็ได้เนื้อเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวผมว่าจะทำเป็นที่คัดแยกแล้วมาส่งที่บ้านแบบนี้เหมือนกันนะ แต่วงจรอาจจะนรก นรกสุดๆ บอกเลย โอเค เก็บแก้วออกไป ก็มาเอาไอ้ตัวนี้ครับ โอเค เขาเรียกว่า วัด จอบหิน เออ จอบ โอเค เดี๋ยวพาไปวงดูวงจรนะ ก็โอเค ก็เดี๋ยวนี้ผมอาจจะลงคลิปให้มันเยอะขึ้น เพราะว่าอะไรครับ มันบางทีผมลงแล้วมันนั่นไป มันน้อยไปอะ ผมรู้สึก นี่ โอเค เอ่อ ดินวางตรงนี้ ชึบ ผมรู้สึกว่าผมลงคลิปแบบ โอ้โห อาทิตย์หนึ่งลงคลิปหนึ่งมันน้อยไปอะ เดี๋ยวผมว่าจะลงคลิปให้มันเยอะกว่านี้นะ โอเค ผมว่าผมต้องลงคลิปให้มันเยอะ เยอะๆ ไว้ก่อน อาจจะเล่น Minecraft อย่างเดียวเลยก็ได้ ช่วงนี้อาจจะไม่มีคลิปอื่นเนาะ ก็เล่น Minecraft ไปก่อน ก็เดี๋ยวนี้ผมก็ได้โน้ตบุ๊กดีๆมาเครื่องหนึ่งก็เอาเดี๋ยวจะทำตัดต่อเล่นๆ เอาไว้ดูแบบ อ่า มายากลดีๆ แบบวิ่งทะลุกำแพงอะไรอย่างนั้นอะไรว่าไป อาจจะทำตัดต่อ ที่จริงไม่นั่นก็ทำได้นะ โอเค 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 เราก็จะ อื้อหือ วงจรเริ่มแล้ว เราเพิ่งจะเสร็จวงจรทั้งหลัง อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยว เนี่ย อันนี้มันไม่ดีตรงที่ว่าพอเรานั่นแล้วสมมุติวางผิดเนี่ยมันผิดเลย แล้วก็หายไปเลยครับ อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย มันเข้าไปอย่างนี้ได้ไง โอ้ย เนาะ โอเค ได้แล้วครับ นี่คือเสร็จหนึ่งขั้น ต่อไป อ่า สักครู่ ชึบ ไฟ อย่างนี้ ฟึบ ชึบ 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 เดี๋ยวผมขอ ปุ๊บ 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 ทำนี้ก่อน เดี๋ยวทำเป็นกำแพงรอบก่อน ล้อม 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 ก็อันนี้ผมก็เผาหินไว้เยอะเลยครับ เอาไว้ทำอันนี้โดยเฉพาะ ก็ถามว่าทำไมไม่ใช้หินหยาบ ก็ผมอยากให้มันดูดีนิดนึง แบบดูดีแบบ อื้อหือ มันเท่อะ มันเท่เข้าใจไหม มันคือความเท่อย่างหนึ่ง โอเค ก็อันนี้ผมก็จะขุดไปก่อน ฟึบ ชึบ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  เอ้ย ไม่ใช่ ผมวางบล็อกก่อนนะ วางสร้างรอบไปก่อน โอเค ชึบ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  โอเค ก็อันนี้เราก็จะได้มีแตงโมกินในอนาคตเนาะ เยอะๆ โอเค ชึบ ชึบ อ่ะ เดี๋ยวผมขอดูตัวอย่างข้างล่างก่อน อู้ ฝนตก ผมเกลียดฝนตกจริงๆเลย อ่า มันจะตรงกับดินอันนี้พอดีใช่ไหม โอ้ สวยแล้ว ชึบ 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 โอเค ง่าย เอ่อ มันผิดตรงใส เดี๋ยว ผมขอลงไปดูข้างล่างแล้วนึง อันนี้มันมาตรงนี้แล้วก็ต่อตรงนี้เลยใช่ไหม อันนี้ต้องไฟดับถูกไหม โอเค เดี๋ยว เอ่อ ขอปิดสภาพอากาศ โอเค ทุกอย่างปิดแล้ว โอเค อันนี้ อ๋อ โอเค แสดงว่าผมทำถูกแล้ว มันก็จะขึ้น ขึ้น ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลง โอเค ไม่เป็นไรครับ อันนี้ โอเค ชึบ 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 โอเค ก็อันนี้มาไหลอย่างนี้ ไหลอย่างนี้ ฟึบ ชึบ เดี๋ยว มันผิดนะเนี่ย ไฟต้องดับสิ ชึบ โอ้ โอ้โห น้ำตานี่จะไหล เดี๋ยว ไฟมันติดอะ ให้ทำไง อ่า สวยละ เกิดอะไรขึ้นนี่ เกิดอะไรขึ้นนี่ โอเค อ่า ผมตั้งสติ อ่า อันนี้ต่อมา อันนี้ไฟดับปุ๊บ โอเค นี่ผมอาจจะสร้างหลายๆชั้นนะ แต่ก็อาจจะไม่ได้ทำให้ดูทุกชั้น โอเค แต่ว่าเราก็ต้องทุบตรงนี้ครับ ชึบ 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 เอ่อ มันต้องมีตัวนั้นอะ ไอ้ที่ขยายไฟ สองตัวผมลืมเอามา ไม่ใช่ ลืมทำ โอเค ฟึบ อันนี้ก็เราอาจจะรอไอ้เมล็ดพวกนี้โต หรือแต่ถ้าเป็นอันล่างอะ ผมทำให้มันใช้โบนให้มันเร่งเลย เร็วดี โอเค เราก็ทำกำแพงกันไปก่อน อย่างนี้ ฟึบ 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 โอเค โอเค เอ่อ ชึบ ชึบ โอเค เราก็วางงี้ก่อน ก็เดี๋ยวตรงนี้วันวางกระจกใช่ไหมนี่ ก็ อันนี้ผมก็ออกแบบมา เอ่อ เป็นอันเก่ารุ่น หนึ่งจุดห้าจุดสี่ ผมเล่นไว้อันเก่า อันนี้ก็ออกแบบไว้ แล้วก็ไปดูของเขามา แล้วก็มาทำต้นฉบับมัน ต้นฉบับเป็นแบบอันยาวกว่านี้ แต่ผมเอามาให้อันสั้นๆ ถูกยังเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 ทำไมผมรู้สึกแปลกๆอะตรงนี้ โอเค ชื่อ โอเค เอ่อ มันมาตรงนี้ฟึบ โอเค ถูกแล้ว ผมวางงี้ครับ เดี๋ยวผมต้องวางอย่างนี้เนาะ โอเค เอ่อ อย่างนี้ ชึบ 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 อ่ะ อันนี้ไม่เกี่ยว ทุบ โอ้ ไม่นะ ไม่ไรครับ บล็อกเดียว เดี๋ยวค่อยลงไปเก็บถ้าบล็อกยังอยู่ นี่ครับ หมู่บ้าน เอ บี ซี นะครับ ผมก็เจออะไรดีๆเยอะแยะ ผมก็ล้อมกำแพงไว้เนาะ ก็ปลอดภัย โอเค ก็พอดีผมจะทำแล้วล่ะ จะถ่ายคลิปแล้ว แต่มันไม่ได้จริงๆ ไม่ได้ถ่ายลืม ช่างเถอะ แต่ไม่เป็นไรครับ โอเค ฟึบ ฟึบ ไอ้ตรงช่องพวกนี้ก็จะติดกระจกเนาะ ชึบ ชึบ โอเค เอ่อ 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 สักครู่ครับ อื้อหือ คุณแอมครับ คุณแอมไอทำไมเนี่ยฮะ โอ้ โอเค ไม่เป็นไรครับ อ่า เราต่อมาอย่างนี้ ฟึบ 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 เอ่อ ชึบ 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 ต่อไป ผมว่าบล็อกไม่พอแน่นอนครับ โอเค อืม เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่า ผมเริ่มงงแล้ว เดี๋ยว เออ มันดีจริงๆ ปิด ปิดเสียงฝนได้ โอ้ แต่เสียงหลอนพวกนี้ผมปิดไม่ได้จริงๆ โอเค โอ้ โอเค วันแม่ปีนี้ครับ ก็อย่าลืมบอกรักแม่กันด้วยนะครับ ปีนี้ ชึบ โอเค วันแม่ปีนี้ครับ ก็เป็นวันที่ดีหนึ่งวัน ก็วันแม่ปีนี้ก็อย่าลืมไปกอดคุณแม่ บอกรักแม่ทุกวันนะครับ อ่า วันแม่เนี่ยครับ วันแม่มีอยู่ทุกวันครับ วันแม่คือวันที่เรารักแม่ครับ วันแม่เกิดขึ้นอยู่ทุกวันครับ ไม่ใช่แค่วันที่สิบสองสิงหาคมเดียว วันแม่คือทุกวันครับ เออ มันจริงไหม ไม่รู้ โอเค ช่างเถอะ ก็เดี๋ยว เสร็จอันนี้ผมก็จบคลิป แล้วเดี๋ยวผมแงะวงจรให้ดู แงะวงจรเอาอีกคลิปแล้วกัน โอเค ช่างมันเถอะ เอ่อ ชึบ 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 ก็ ชึบ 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 ผมก็ต้องไม่เอาบันไดเนาะ เอามาต่อ เดี๋ยว โอเค อันนี้ก็เสร็จแล้ว ฟึบ โอเค ก็ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ฟึบ อันนี้ไม่เกี่ยว ฟึบ โอเค ก็เสร็จแล้วครับ แค่นี้แหละ แล้วติดกระจก อะ ไออันข้างล่างยังไม่ติดกระจก ผมเผาไว้ ยังไม่น่าจะเสร็จ โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านไปเอากระจกกันสักครู่ ฝนตกนี่มันดูน่ารำคาญครับ แต่ไม่เป็นไร นี่เดี๋ยวอันเนี้ย เดี๋ยวผมจะทำเป็นเครื่องแยกลงมาปื๊ด แยก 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 มาติดตรงนี้ปุ๊บปุ๊บ มาลงหีบนะ ให้มันแยกก่อน ขนไก่ก็เอาไว้อีกอันหนึ่ง หีบหนึ่งอะไรก็ว่าไป ก็อันนี้ ผมชอบมากเลยอันนี้เนี่ย โอเค ชื่อ เออ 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 โอเค เอ่อ เรามาเอา เรามาเอาอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมเอาอะไรนะ อ๋อ มาเอากระจก นี่ครับ เนี่ย กระจก โอ้โห ได้เยอะเลย เฮ้ย เดี๋ยวเราจะใส่ทำไม อันนี้ก็หีบเผาของอัตโนมัติ ต่อจากชั้นสอง ก็คงรู้แล้วเนาะ โอเค โอ้ สามชั้น ผมว่าสามชั้นนี่ก็พอแล้ว ได้แตงโมนี่ เอ้ย เอ้ย ลืมบันได เออ เดี๋ยวขึ้นไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเอาบันไดก่อน เอ่อ ชึบ นี่ครับ บันไดเหลือเยอะเพราะอะไรครับ ตอนนั้นที่ทำลงมาตรงนั้นนะ ทำลงในทางลงมาตรงนั้นนะ คิดว่า เออ มันต้องใช้เยอะ มันต้องเยอะ ไม่อะ มันนิดเดียวนะ เออ ผมว่า ผมคิดผิดไป โอเค เอ่อ ตรงนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาติดกระจกชั้นนี้ด้วย ฟุบ ติดกระจกก่อน ชึบ โอเค เรามาติดกระจกชั้นนี้กันเถอะ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ติดแล้ว ปึ๊บ ฟึบ อื้อหือ โอเค ชึบ ชึบ โอเค อันนี้ไม่เกี่ยว ชึบ ชึบ โอเค เอ่อ ตรงนี้นะครับ เราก็ติดตรงนี้ ตรงนี้ เราอาจจะไม่ต้องทำ ยังไม่ต้องทำหลังคาก็ได้ครับ เพราะอะไร เราอาจจะสร้างชั้นสี่อีก แล้วก็เผื่อๆไว้ครับ ไม่มีอะไรแน่นอนครับ โอเค โอเคนะครับ ชึบ โอเค อ่า เดี๋ยวผมขอติดก่อนเนาะ โอเค ชึบ ชึบ อ่ะ อ่า อันนี้เกิดแล้ว โอเค อ่า อันนี้ก็ปล่อยให้มันโตเองตามธรรมชาติครับ ง่ายครับ โอเค ชึบ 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 แล้วผมจะนี่ตรงนี้ทำไมเนี่ย ฮะ เดี๋ยว ชึบ โอเค ชึบ สักครู่นะครับ อ่า โอเค ตอนนี้เราก็ได้แล้ว ได้ทั้งหมดสามชั้น โอเค แค่นี้ก็เหลือพอครับ ที่จริงทำหลังคาปิดเลยก็ได้นะ แต่เผื่อไว้ก่อนครับ นี่ เมื่อของทุกอย่างลงมา แอบเอาไว้รุ้น อี พี หน้าครับ วงจรเป็นไง เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่า ชุบ ชุบ เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวไม่ต้องฮะ โอเค งั้น นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ซึบสะ อ่า หนึ่งชั้น ง่ายเนาะ โอเค สำหรับ งั้นผมขอจบรายการเพียงนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ